คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน แม่ฟอนดีใจทุกๆครั้งที่ได้กลับมาพบกับเด็กๆในรายการคิดสนุกค่ะ วันนี้นะคะ แม่ฟอนต้องขอขอบคุณสมาชิกคิดสนุกคนเก่งที่ฝึกซ้อมและมาเต้นเพลงคิดสนุกเพื่อเป็นการเริ่มต้นความสนุกเปิดรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณสมาชิกคิดสนุก TK ฮีโร่ก่อกู๊ดสโหนโมจิ และปันหวานมากๆเลยค่ะ เยี่ยมมากๆ การที่จะเต้นเพลงให้ตรงกับท่าเต้นเนื้อร้องเพลงนั้นๆได้ไม่ง่ายเลยนะคะ ขอบคุณเด็กๆจากใจเลยค่ะ วันนี้นะคะ แม่ฟอนอยากชวนให้เด็กๆทำให้รอบตัวของเด็กๆมีความสุข มีแต่ความรู้สึกดีๆ โดยการส่งต่อความรัก ส่งต่อความช่วยเหลือ เด็กๆรู้ไหมว่าเวลาที่เราบอกรัก หรือเวลาที่เราช่วยเหลือใครเนี่ย ตัวเราไม่เสียอะไรเลยนะคะ มีแต่ได้กับได้ เด็กๆลองนึกภาพตามแม่ฟอนนะคะ สมมติว่าเราคือเทียนที่สว่างไสวเพียงหนึ่งเล่ม ความสว่างก็สว่างได้นิดเดียวใช่ไหม แต่ถ้าเราเอาเทียนเล่มนี้ไปจุดเทียนที่ดับอยู่หลายๆเล่มด้วยกัน จนสว่างมากเลยนะ ห้องนั้นก็จะสว่างไสวด้วยแสงเทียน ในขณะที่เทียนของเราก็ไม่ได้สว่างน้อยลงเลย การบอกรักกัน ทำสิ่งดีๆให้กัน ช่วยเหลือกัน ก็เป็นการทำให้รอบๆตัวของเด็กๆ มีความสุขสว่างไสวขึ้นนั่นเองค่ะ โดยที่เราไม่เสียอะไรเลย วันนี้อย่าลืมทำสิ่งดีๆกับคนใกล้ตัวนะคะเด็ก ต่อไปในรายการคิดสนุกนะคะ แม่ฟ้อนกับคุณครูนิวเตรียมเกมสนุกๆมาถึง 3 เกมด้วยกัน ที่จะให้เด็กๆได้ร่วมลุ้นร่วมสนุกด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแม่ฟ้อนขอแปลงร่างก่อน แล้วมาสนุกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รายการคิดสนุก
บุกโรงเรียน
วัดทองสุทธาราม เย้
วันนี้เด็กๆจะได้ตะลุยเกมทั้งหมด 3 เกม
เกมที่ 1 คือเกมจัดระเบียบของ
เด็กๆจะต้องดูโจทย์และนำของที่วางระเกะระกะเอาไปเก็บจัดระเบียบให้ถูกต้องตามโจทย์
หลังจากจัดระเบียบของเสร็จแล้วเด็กๆจะต้องกระโดดไปเล่นเกมที่ 2 คือเกมแยกสีผ้า
เด็กๆจะต้องค้นหาผ้าในบ่อบอลและแยกสีผ้าให้ถูกต้องลงในตะกร้าต่างๆ
เมื่อแยกสีผ้าเรียบร้อยแล้วเด็กๆจะต้องกระโดดไปเล่นเกมที่ 3 ก็คือเกมรดน้ำผสมสี
เด็กๆจะต้องรดน้ำผสมสีให้ได้สีตามสีของต้นไม้
เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการผสมสีผ่านการสังเกตสีของต้นไม้และเลือกสีของบัวรดน้ำจากนั้นก็รดน้ำผสมสีให้ได้สีเหมือนต้นไม้ต้นนั้น
เมื่อเด็กๆรดน้ำผสมสีเรียบร้อยแล้วเด็กๆจะต้องเดินทรงตัวมาให้ถึงจุดหมายที่กำหนดเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้
ทีมสีแดง กัปตันครับ นาฏค่ะ ทีมสีน้ำเงิน กันครับ ทับทิมค่ะ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 ลุ
รีบมาเลยค่ะ
ย
เรามาจัดระเบียบบ้านกันนะคะทุกๆคนบ้านของเราเราต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะสังเกตภาพต้นแบบนะคะแล้วก็ใส่ให้ถูกต้องนะ
วางไว้ก่อนได้เลย ใช่ตอนนี้นะคะทีมสีแดงใช้วิธีจัดระเบียบบ้านกันคนละหลังนะคะ ถูกต้องช่วย โอเค ทางน้องกัปตันนะคะใช้การจัดระเบียบบ้านหลังที่ใหญ่ที่สุดส่วนน้องนาฏของเราจัดระเบียบบ้าน ขนาดกลางของเราในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้ทีมสีฟ้านะคะกำลังจัดระเบียบบ้านหลังที่ 2 กับหลังที่ 3 ค่ะช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ ไปต่อค่ะรวดเร็วค่ะ อันนี้ใช่สีชมพูหรือเปล่าสังเกตดู
หมุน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 
สีเขียวค่ะ สีเขียวสีชมพูอยู่หลังที่ 1
ไปต่อเลยไปต่อเลย ช่วยกัน น้องกัปตันสู้ๆน้องนาฏสู้ๆนะคะ เร็ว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  และ เสร็จแล้วลุกขึ้นเลยค่ะกระโดดทางนี้ค่ะฮึบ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  เด็กๆจะมาแยกสีผ้ากันนะคะ จะต้องแยกผ้าสีและผ้าขาวค่ะ มาดูสิว่าเด็กๆจะทำกันได้ไหม
รองเท้าต้องคู่นะ
ผ้าสีเลย ปิ้ง โอเค ลุย โอเค ลุยลุยลุยสู้สู้สู้
ต่อไปอันนี้เป็นเขียวชมพูค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะ เขียวแล้วก็ชมพูอันใหญ่ชมพูอันใหญ่มาทางนี้ค่ะชมพูอันใหญ่อยู่นี่ค่ะ สังเกตหลังบ้านหลังตรงกลางแล้วคราวนี้เราก็จะไป ตรงนี้เป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้าค่ะ แล้วก็ฟ้าค่ะฟ้าเป็นสามเหลี่ยมเอาหลังสุดค่ะหลังล่างสุดค่ะ ไปต่อค่ะ
สีขาวดูดีๆนะคะ ผ้าขาวเพิ่งได้1ชิ้นค่ะ ผ้าขาวค่ะผ้าขาวเราทำได้ค่ะเร็วเร่งมือค่ะเร่งมือ
ตอนนี้เราต้องเร่งมือแล้วค่ะ ทีมสีฟ้าได้ผ้าสีค่ะ1 2
ขาดถุงเท้าขาวค่ะ
1 2
แล้วก็เสื้อขาวอีกหนึ่งค่ะ
หยิบมาเลยค่ะหยิบมาเลยค่ะ ตอนนี้ทีมสีฟ้าได้ผ้าขาวไป2ชิ้นค่ะขาดอีกค่ะ
ใส่เร็วใส่เร็วแล้วก็ไปช่วยเพื่อนหาถุงเท้าขาวเร็วอีกหนึ่งคู่
สีขาวอยู่ฝั่งไหนคะสังเกตค่ะ
เอานั่นไงอยู่ในมือสีขาวอยู่ในมือแล้วเปล่าเอาเร็ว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  และ
อ้าวถุงเท้าขาวค่ะ
ทีมสีแดงเรียบร้อยแล้วไปต่อเลยค่ะกระโดดเลยค่ะ โอเคเรามารดน้ำผสมสีกันเริ่มจากสีอะไรดีคะ
เริ่มสีส้ม
อ้าวครบแล้วไปต่อค่ะ
สีแดงน่าจะเยอะแล้วค่ะสีแดงหยิบได้เลยสีเหลืองไปต่อ คราวนี้สีแดงต่อไหมสีม่วง
อ้าวถึงแล้วค่ะไปต่อค่ะเก็บน้ำที่เหลือไว้สำหรับอันถัดไปด้วยนะ
ต่อไปสีเขียวเกิดจากสีอะไรผสมสีอะไรคะ
สีน้ำเงินกับสีเหลือง
ตอนนี้ทีมสีฟ้ากำลังผสมสีม่วงกันอยู่นะคะแต่เอรู้สึกว่าน้ำสีฟ้าใกล้หมดแล้วค่ะแม่ฟอน
โอ้ต้องดูสิว่าจะยังเป็นสีม่วงไหม
นั่นนะสิคะ ไปต่อค่ะต่อไปผสมสีส้มค่ะสีส้มต้องมีสีอะไรกับสีอะไรคะ
กัปตันถึงขีดแล้วขีดแล้วกัปตัน
Balance ดีๆ balance ดีๆแล้วก็เดี๋ยวส่งตัวไปเข้าเส้นชัยกันเลยค่ะลุย
เย้ ถ้าถึงเส้นแล้วเราไปกันต่อเลยค่ะ วางของเลยค่ะ อย่างรวดเร็วค่ะ วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
และ
เย้
ยอดเยี่ยมมากเลย
ใช่แล้วค่ะ มาดูความรู้สึกของเด็กๆกันดีกว่าค่ะแม่ฟ้อน
ได้เลยค่ะเริ่มจากทีมสีแดงกันก่อนทีมสีแดงค่ะเมื่อสักครู่นี้ทั้ง3เกมที่เราได้เล่นชอบเกมไหนมากที่สุดคะกัปตัน
ชอบเกมรดน้ำผสมสีครับ
เพราะอะไรคะ
สนุก
สนุกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีด้วยใช่ไหม แล้วน้องนาล่ะคะชอบเกมไหนคะ
เหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าได้รู้ว่าสีไหนผสมสีไหนได้สีที่เราต้องการค่ะ
ก็เป็นหลักการการผสมสีนั่นเองขอบคุณมากๆเลยค่ะสีแดง
น้องทัพทิมชอบเกมไหนที่สุดคะใน3เกมนี้
ชอบเกมรดน้ำผสมสีค่ะ
เพราะอะไรคะทำไมถึงชอบเกมรดน้ำผสมสี
ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีค่ะ
ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของสีค่ะและเมื่อกี้ค่ะครูนิวแอบเห็นค่ะตอนที่ผสมสีม่วงเกิดอะไรขึ้นคะน้องกัน
น้ำสีฟ้าหมดค่ะ
น้ำสีฟ้าหมดแล้วเราสามารถผสมสีม่วงได้ไหมคะ ลองสังเกตดูของเราเป็นสีม่วงไหมคะ เกือบเป็นใช่ไหมคะแล้วถ้าเราต้องการที่จะผสมสีม่วงลองบอกเพื่อนๆทางบ้านหน่อยได้ไหมคะว่าจะต้องใช้สีอะไรผสมกับสีอะไร
สีฟ้ากับสีแดงค่ะ
สีฟ้ากับสีแดงนะคะเด็กๆทางบ้านลองไปผสมสีเล่นกันดูที่บ้านได้นะคะ
แล้วถ้าเด็กๆที่ดูอยู่คนไหนอยากให้พวกเราไปบุกโรงเรียนก็ต้อง
สมัครมาที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะอย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
สมาชิกคิดสนุกคนเก่ง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อโฟกัส วันนี้คุณแม่กำลังจะซักผ้า หนูก็เลยจะช่วยคุณแม่แยกสีผ้าก่อนซักนะคะ แยกสีผ้าจะช่วยให้เสื้อผ้าไม่เลอะ สีไม่ตกด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่แยกสีผ้าก่อนซักด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้ว
ต่อไปได้เวลาสนุกกันต่อในช่วงคิดสนุกสุขภาพดี
สวัสดีครับ จอมาแล้ว กลับมาพบกันในช่วงคิดสนุกสุขภาพดี คุณหมอครับ
ครับ
ตอนที่ตรงเด็กกว่านี้ประมาณ3 ขวบ 4 ขวบ ต้องเล่นน้ำแช่น้ำในอ่างน้ำพอมือขึ้นมาดู มือเหี่ยวเหมือนกับคุณตาเลยครับ
โอ้โห แล้วตอนนั้นสตองตกใจไหมครับเนี่ย
ตกใจครับ
แล้วสตองคิดว่าไงบ้างครับ
สตองคิดว่าอีกไม่กี่วันตองก็ต้องใช้ไม้เท้าแล้วครับ
โอ้แต่หมอว่าไม่ต้องนะคะสตองไม่ต้องตกใจไปนะคะเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะว่าทำไมเวลาที่เราแช่น้ำนานๆมือเราถึงเหี่ยวย่นค่ะ
เพื่อนๆทางบ้านมาฟังไปด้วยกันเลยนะครับ
เด็กๆ คะ เวลาที่ผิวหรือว่านิ้วของเราอยู่ในน้ำนานๆนะคะ น้ำที่อยู่รอบๆเขาจะซึมเข้ามาในผิวหนังของเราค่ะทำให้ช่วงแรกที่เห็นมันจะเต่งๆนะ แต่ว่าสิ่งนี้นะคะ มันจะไปรบกวนเขาเรียกว่าสมดุลในนิ้วค่ะพอเกิดการรบกวนปุ๊บสัญญาณประสาทจะถูกกระตุ้นให้ทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ สัญญาณประสาทเนี่ยเขาจะทำให้หลอดเลือดฝอยที่อยู่ตามนิ้วหดตัวลงค่ะพอมันหดตัวนะ ความดันที่นิ้วก็จะลดลงไปด้วย เป็นผลให้น้ำเนี่ยจะถูกรีดออกไปข้างนอกเลยนะคะ เราก็เลยจะเห็นว่ามือเรามันก็เลยเริ่มเหี่ยวย่นเวลาที่เราเล่นน้ำนานๆนั่นเองค่ะ
โล่งอกไปทีไม่ได้แกะทิ้งแล้ว
ใช่เลยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าจริงๆเป็นกลไกพิเศษของร่างกายนะคะสตรอง เพราะว่ารอยเหี่ยวย่นที่มือนะ เวลาอยู่ในน้ำเขาบอกว่าจะช่วยให้เราหยิบจับของได้ดีขึ้นด้วยนะ เหมือนกับว่าเวลาล้อรถอะค่ะที่มีดอกยางสตรองเคยเห็นไหม เวลาเขาเคลื่อนที่ไปในที่ที่มีน้ำมันก็จะเกาะถนนได้ดีด้วยนะ
อู้ฟังเหมือนมีพลังวิเศษเลย
ใช่ค่ะสตอง ในอดีตนะคะ นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นวิวัฒนาการตั้งแต่แรกเลยนะ ที่คนมนุษย์โบราณเขาลงไปในน้ำแล้วเขาก็จับปลาด้วยมือเปล่าด้วยนะบอกว่าสงสัยเป็นเพราะรอยเหี่ยวย่นนี่แหละ ก็เลยทำให้เขาจับปลาได้อย่างแม่นยำ
โอ้ถ้าอย่างนั้นสตองจะไปทดสอบแล้ว
ดีมากเลยค่ะ เรามาลองพิสูจน์ด้วยตัวเราเลยเนาะ
หมอจอยครับ มีมือเหี่ยวแบบที่ไม่ปกติไหมครับ
สตรองถามได้ดีมากๆเลยนะคะ จริงๆเรามีนะคะ มือเหี่ยวแบบที่ไม่ปกติ อย่างเช่น เราไม่ได้ไปแช่น้ำเนาะอยู่ๆมือมันดูเหี่ยวมากเลย หรือแม้กระทั่งการที่เราลงไปในน้ำแล้วกว่าที่มือเราจะกลับมาเต่งตึงใช้เวลานานมากสตรอง อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าร่างกายของเรากำลังขาดน้ำอยู่นะคะ
โอ้ถ้าอย่างนั้น เราจะต้องดื่มน้ำเยอะๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะสตรอง การดื่มน้ำเยอะๆจะช่วยให้ผิวหนังของเราชุ่มชื้นและร่างกายของเราก็สดชื่นด้วยนะคะ ว่าแต่แล้วสตรองยังตกใจอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ครับตอนนี้สตองกล้าที่เจอแช่น้ำนานๆแล้วเพราะยังไงก็รู้ว่าผิวของเราจะกลับมาตึงได้เหมือน คนปกติ
เยี่ยมมากเลยสตรอง แต่ยังไงก็ตามนะคะ อาบน้ำก็อย่านานเกินไปนะคะ เด็กๆ เอาไม่เกิน 15-20 นาทีนะคะ ปู่หมอไม่กลัวแล้วกลัวจะป่วยแทนค่ะ
รับทราบครับ ไว้เจอกันใหม่ใน
คิดสนุกสุขภาพดีบ๊ายบาย
คิดสนุกสุขภาพดีบ๊ายบา ย
ขอบคุณคุณหมอจอยและน้องสตรองมากๆเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านฟังแล้วก็ไม่ต้องกลัวมือเหี่ยวกันแล้วนะคะ ต่อไปแม่ฟอนจะชวนเด็กๆมาเพิ่มพลังสมองกับช่วงคิดสนุกเชาวน์ปัญญาค่ะ วันนี้แม่ฟอนเตรียมเกมที่มีชื่อว่าเท่าไหร่กันนะ มาให้เด็กๆเล่นกันค่ะ วิธีการเล่นเกมนี้นะคะ แม่ฟอนจะมีภาพที่มีสิ่งของต่างๆอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วหลายชิ้นด้วย เด็กๆจะต้องนับภาพโจทย์ของเราว่ามีอยู่กี่ชิ้น และตอบว่ามันอยู่ในข้อสีฟ้า สีแดง หรือสีเหลืองให้ได้ค่ะ เด็กๆต้องจัดระบบวิธีการนับให้ดี ไม่อย่างนั้นอาจจะงงงวย เอ๊ะนับหรือยังหรือยังไม่ได้นับ เอ๊ะนับหรือยังหรือยังไม่ได้นับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาเล่นเกมเท่าไหร่กันนะ ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ตอบข้อไหนดีคะเด็กๆ ข้อสีฟ้า ข้อสีแดง หรือข้อสีเหลือง ข้อที่ถูกต้องก็คือ สีฟ้า เด็กๆจะตอบข้อไหนคะ สีฟ้า สีแดง หรือสีเหลือง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ สีแดง เด็กๆทางบ้านนับกันทันไหมคะ ตอบกันถูกต้องไหม อย่าลืมมาเพิ่มพลังสมองกันใหม่กับช่วงคิดสนุกเชาวน์ปัญญาในรายการคิดสนุกนะคะเด็กๆ และตอนนี้นะคะก็หมดเวลาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่รายการของเรารายการคิดสนุกจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่ที่นี่ที่เก่าเวลาเดิม ทางช่อง ALTV ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ค่ะ แม่ฟอนและสมาชิกคิดสนุกรอสนุกกับเด็กๆอยู่นะคะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ฟอนขอส่งท้ายความสนุกด้วยเพลงที่มีชื่อว่าเพลงเติมพลังใจด้วยรักค่ะ เด็กๆอย่าลืมเติมพลังใจให้คนรอบข้างของเด็กๆ ด้วยการบอกรักกัน ด้วยการทำสิ่งดีๆให้กัน ด้วยการช่วยเหลือกันค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราเป็นเทียนที่สว่างไสวเพียงเล่มเดียว ห้องอาจจะไม่สว่าง แต่ถ้าเราช่วยจุดเทียนเล่มอื่นๆ ให้สว่างไสว ห้องที่เราอยู่ก็จะสว่างมากๆเลยค่ะ วันนี้แม่ฟอนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน
จะมีอะไรอีกไหม ที่จะสำคัญไปกว่านี้ จะมีอะไรอีกไหม ที่เติมพลังให้หัวใจ จะมีอะไรอีกไหม ที่อยากได้ยินทุกๆวัน แค่สามคำสามคำ แค่สามคำเท่านั้น แค่สามคำสามคำ แค่สามคำเท่านั้น บอกกันทุกๆวัน บอกกันทุกๆวัน แค่สามคำ แค่สามคำ ฉันรักเธอ Every Monday, every Monday, every Tuesday, every Tuesday, every Wednesday, every Wednesday, every Thursday, every Thursday, every Friday, every Friday, every Saturday, every Saturday, every Sunday, every Sunday. แค่สามคำ แค่สามคำ แค่สามคำสั้นๆแค่บอกว่าฉันรักเธอ Only three words, only three words to say I love you.